มาแล้ว Galaxy S25 Ultra จับมาเทียบกับ iPhone 16 Pro Max เริ่มจากหน้าจอ 6.9 นิ้วเท่ากัน สวยงามทั้งคู่ ขอบจอบางเฉียบ แต่ของ S25 Ultra จะมีสัดส่วนพื้นที่หน้าจอมากกว่านิดนึง ความละเอียดหน้าจอก็ต่างกัน และก็รองรับ 120 เฮิรตซ์ทั้งคู่ การปกป้องหน้าจอของ Samsung ใช้เป็น Corning Gorilla Armor 2 ส่วนของ Apple ใช้เป็น Ceramic Shield Glass กรอบตัวเครื่องแข็งแรงทนทานด้วยไทเทเนียมเหมือนกันทั้ง 2 รุ่น ความบางก็ใกล้เคียงกันเลย 8.2 มิลลิเมตรแล้วก็ 8.3 มิลลิเมตรทนฝุ่นทนน้ำมาตรฐาน IP68 สิ่งที่ iPhone ไม่มีก็คือ S25 Ultra เนี่ยเขาจะมีปากกา S Pen นั่นเอง ของ Samsung จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบด้วย One UI 7 ส่วนของ Apple ก็จะเป็น iOS 18 ด้านชิปก็แรงทั้งคู่ Snapdragon 8 Elite for Galaxy แล้วก็ Apple A18 Pro ความจุตัวเครื่องมีให้เลือกตั้งแต่ 256 GB ไปจนถึง1 TB แต่แรมให้มาต่างกัน สเปคกล้องแต่รุ่นก็ตามนี้เลย S25 Ultra เนี่ยใช้การสแกนนิ้วมือ ส่วนของ iPhone จะเป็นระบบ Face ID แบตเตอรี่และการชาร์จก็ตามนี้เลย ทุกคนชอบรุ่นไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อย